ตลาดก็ตีกลับขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะที่เราคุยกันฟุบๆไป
ครับ เป็นเรื่องของการกลับขึ้นมาทดสอบนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับสำหรับตัวของ Set Index นะครับแต่ว่าความเสี่ยงนะครับก็คือตัวของ
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ นะครับมันหลุด เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ สองร้อย วันที่ แปดร้อยเก้าสิบ ลงไปนะครับ ถ้าจะเรียกว่าให้มันดีเนี่ยตลาดต้องกลับมาปิดเรียกว่าในแดนบวกเล็กๆ หรือว่าเรียกว่าปิดในแดนบวกเล็กๆนะครับถึงจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถ้ายังปิดในแดนลบระดับนี้ผมคิดว่ายังมีความเสี่ยงนะครับที่จะลงครับผม
ค่ะก็มองมาลงอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะก็กรอบเท่าไหร่นะฮะจากช่วงเช้าตอนนี้
กรอบแนวรับนะครับ ตอนนี้เนี่ยในระยะสั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงในแง่ของภาพที่เรียกว่าเป็นลักษณะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ แนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ครับผม
ค่ะ
ครับ
รอรับไปอีกยี่สิบจุดอ่ะ
ยังรออยู่ใช่ครับสามสิบ
ค่ะค่ะแล้ว
จุดนะครับ ประมาณสามสิบ
อ่าฮะ
จุดครับ
ทางหุ้นกลยุทธ์หุ้นต้องทางไหนฮะถ้าเป็นอย่างนั้น
กลยุทธ์นะครับ ก็เน้นเป็นเหมือนกับว่าเข้าในหุ้นรายตัว หรือถ้าไม่งั้นจริงก็การฟื้นตัวนะครับ ในระยะสั้นของหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับ กับพลังงานเนี่ย ดูเป็นจังหวะของการขายออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ยในแง่ของแนวต้านเนี่ยมันมีกรอบนะครับ ของแนวโน้มลงนะครับ อยู่ที่บริเวณ สี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวของราคาน้ำมันเองมันยังทะลุผ่านขึ้นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในแง่ของความเสี่ยงของราคาน้ำมันผมคิดว่าโอกาสขึ้นต่อนะครับ มีค่อนข้างน้อยนะครับ เลยดูแล้วถ้าฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ดูเป็นจังหวะขายนะครับสำหรับตัวของปตท.ก็ดี ปตท.สผ.นะครับสำหรับในช่วงสั้นนี้ครับผม
อ๋อก็หุ้นก็ยังไม่ได้แนะนำอะไรนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเหมือนเดิมเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมครับเดิมเขายังไม่ต้องรีบกลับเข้าไปครับ ใจเย็นๆสักนิดนึงดีกว่าครับ
โอเคถ้างั้นในส่วนของทางด้านซีรีส์ S ก็ถือ position short ไปอยู่ใช่ไหมคะ
ในแง่ของฝั่ง short นะครับ คิดว่ายังสามารถถือได้นะครับ แล้วก็ตรงโซนนี้ยังเป็นจังหวะของการ Open Short นะครับ โดยมีแนวต้านสำคัญนะครับที่ แปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าเบรก แปดเก้าศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย ในแง่ของจังหวะของการ short เนี่ยอาจจะ stop loss เราไปก่อน เพราะว่ามันจะมีโอกาสฟื้นกลับขึ้นไปทดสอบ high เดิมที่ เก้าศูนย์หก นะครับ แต่ว่าดู แปดแปดสี่ แปดแปดหก เป็นจังหวะ Open Short อยู่ครับผม
โอเคแต่นี้ก็ใกล้ๆมาแปดแปดสี่ แปดแปดหกแล้วนะ
ก็โซนนี้แหละครับ ใช่ครับ
จ้ะ อ่าแล้วตัวออปชันล่ะคะ
ตัวของ option ก็ยังดูในฝั่งของการเรียกว่า long put option นะครับ เนื่องจากความเสี่ยงในแง่ของตลาดที่จะมีการเรียกว่าปรับตัวลดลงนะครับ ก็ตัวของ put option เอส ห้าสิบ นะครับ เอช หนึ่งหก ผมดูตัว P ที่ แปดเจ็ดห้า นะครับในช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณ สิบจุดแปด สิบจุดห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้ย่อลงมาที่ สิบ บาทนะครับ เพราะว่าตลาดมันฟื้นตัวขึ้นมาราคาของ put ก็เลยปรับตัวลดลงนะครับ โซนนี้เสี่ยง Open Long น่าสนใจครับ
Long put ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของทองคำล่ะคะ
ทองคำดูนิ่งๆนะครับในแง่ของตัว Gold Future นะครับแล้วก็ตัวของทองเองผมคิดว่าคงรอความชัดเจนนะครับในเรื่องของการประชุมธนาคารกลางนะครับแล้วก็น่าจะมีสัญญาณที่ชัดขึ้นนะครับในคืนนี้เพราะนั้นถ้าจะเสี่ยงผมว่าเสี่ยงด้าน short นะครับยังเน้นถือในฝั่ง short อยู่ครับผม
โอเค มอง short ทั้งสองตลาดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณ